ครับช่วงลุยหุ้นเด่นวันนี้นะครับ จะเสนอให้คุณผู้ชมขึ้นรถไฟให้ทันครับ ไม่ใช่รถไฟไหนนะฮะรถไฟฟ้า BTS ครับคุณผู้ชมครับ ก็หมายความว่าณวันนี้นะครับเป็นจุดที่น่ามองอีกหนึ่ง อย่างนะครับสำหรับรถไฟฟ้า BTS หลังจากที่คุณคีรีกาญจนภาคครับ ซึ่งเป็นประธานกรรมการของบริษัทแห่งนี้นะครับ ได้มีการเก็บหุ้นเข้าเพิ่มเติมโดยตลอดเลยนะฮะซึ่งการเก็บหุ้นล่าสุดของเขานะครับกว่า 6% นะครับจากอีกแห่งหนึ่งผู้ถือหุ้นที่เขาขายให้เนี่ยนะฮะตอนนั้นเนี่ยผมลองเช็คเข้าไปดูแล้วว่าต้นทุนเขาอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 74 สตางค์ครับคุณผู้ชมครับ และณวันนี้นะครับก็เลยรีบเอามาบอกให้คุณผู้ชมก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักรถไฟฟ้าจะซื้อรถไฟฟ้าจะซื้อหุ้นนี้นะครับ ก็ต้องไปรู้จักบริษัทให้ดีเสียก่อนครับ บริษัท BTS นะครับ หลายคนบอกว่า เอ๊ะก็เขาทำรถไฟฟ้าไง เขาให้บริการรถไฟฟ้าไง ไม่ใช่นะฮะ จริงๆ เขามี 4 ธุรกิจด้วยกันนะครับ ลองไปดูครับ ธุรกิจแรกของเขานะครับ ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับ เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับระบบขนส่งมวลชนนะครับ รถไฟฟ้านะฮะ อันแรกเลยนะฮะ อันที่2นะครับ ก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับมีเดียครับ ก็คือธุรกิจสื่อโฆษณานั่นเองฮะ ตามแนวรถไฟฟ้าของเขานั่นเองนะครับ นอกจากนั้นครับเขายังมีโครงการอสังหาริมทรัพย์นะครับ โดยเฉพาะแบรนด์ แอฟแตกนะครับ ที่บอกว่าซื้อคอนโดแถมขึ้นรถไฟฟ้ายาวนานอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ธุรกิจ service ของเขานะครับ ก็เป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจต่อเนื่องมานะครับ สัดส่วนรายได้กันจริง ๆนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ที่ระบบขนส่งมวลชนครับ เป็นสัดส่วนใหญ่เลยนะครับ ส่วนสื่อโฆษณานะครับ ก็เป็นอันดับ 2 ครับ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นอันดับ 3 4 ตรงนี้นะครับ เพราะว่า จริง ๆ แล้วธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของเขานะครับ ณ ปีล่าสุดที่ผมไปเช็คมานะฮะ ยังดูเหมือนว่าเขาขาดทุนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะฮะก็เลยเป็นประเด็นให้ดู 2 ธุรกิจหลักๆ แล้วกันนะครับ ระบบขนส่งมวลชนแล้วก็สื่อโฆษณานะครับ ลองไปดูกันครับว่าสัดส่วนเป็นยังไงครับ ระบบขนส่งสื่อมวลชนนะครับ Service Revenue ที่คุณผู้ชมเห็นกว้างๆ ใหญ่ๆ คือ 65% ครับ ธุรกิจ media นะครับก็คือ 26% นะครับ Property อยู่ที่ 7%ครับอสังหาริมทรัพย์ครับ ส่วน Service เนี่ยเล็กน้อยมากนะครับ นี่คือข้อมูลในเดือน 9 ปี 2011/2012 หลายคนต้องให้รู้ก่อนนะครับว่ารถไฟฟ้าเนี่ยปีบัญชีของเขาจะต่างจากเรานะครับ เดือน 9 2011/2012 เนี่ยหมายความว่าสิ้นสุดเดือนธันวาคมปี 2554 นะครับ ส่วนเดือน 1 ถึงเดือน 3 ปีนี้ฮะก็จะเป็นงวดสุดท้ายของเขานะครับ นั่นก็คือไตรมาส 4 ของเขานั่นเองครับ เรามาดูกันต่อครับว่าโครงสร้างรายได้ของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รายได้ของเขานะครับล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับต้องยอมรับครับว่าณวันที่ 30 เดือน 12 รายได้ของเขานะฮะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นมูลค่าตลาดนะครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนะฮะที่ผมนำมาล่าสุดคือวันที่ 30 เดือน 3 นะครับ อยู่ที่ 78 สตางค์นะครับ มูลค่ากว่า 44,000 ล้านครับ ถ้าคุณผู้ชมมาดูดีๆนะครับ ตัวของ PE ของเขาเนี่ย เกือบ 30 เท่านะ ส่วน P ต่อ BV หรือว่าราคาต่อมูลค่าทางบัญชีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 1.23 เท่า ตรงนี้ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่า ถ้าเรานำไปเทียบกับ BMCL นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยถูกกว่า BMCL นะครับ รถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ แล้วก็ค่าเฉลี่ยของกลุ่มนี้นะฮะ ถ้าพูดกันนะฮะ กลุ่มขนส่งนะครับ จะอยู่ประมาณสัก ราคาต่อมูลค่าทางบัญชีประมาณสัก 2 เท่านะฮะ ถือว่าวันนี้ BTS ราคายังคงต่ำกว่าอยู่นะครับ ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมดูสัดส่วนรายได้ของเขาจริง ๆ จังๆสักทีฮะว่าเป็นอย่างไรครับ รายได้ของเขานะครับ เจ้าหน้าที่ขึ้นกราฟิกมันเลยนะฮะ รายได้ของเขาในปี 2554/55 ไตรมาส 3 นะครับ สิ้นสุดเดือนธันวาคม 2554 ครับ รายได้จาก ระบบขนส่งมวลชนครับ 1,345 ล้านบาทนะครับ รายได้จากธุรกิจสื่อโฆษณาเนี่ยถึง 500 กว่าล้านเลยนะครับ แล้วก็ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับ 109 ล้านบาทครับ ถือว่ายังน้อยนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าอาจจะยังขาดทุนอยู่ณจุดนี้นะครับ ส่วนธุรกิจบริการเนี่ยเกี่ยวเนื่องเราไม่ต้องไปพูดถึงครับ เพราะว่ารายได้สัดส่วนของเขาน้อยมากนะครับ ขณะที่รายได้อื่นๆที่เขาได้ 137 ล้านครับ โดยรวมเนี่ยมีรายได้รวม 2,131 ล้านนะครับ กำไร 1,124 ล้านครับ ทีนี้เนี่ยผมอยากจะให้คุณผู้ชมรู้จักกับผู้บริหารของเขาให้ดีเสียก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงทุนธุรกิจอะไรก็ต้องรู้จักผู้บริหารของเขาให้ดีเสียก่อน ผู้บริหารหลักๆเลยนะครับ นั่นก็คือคุณคีรีกาญจนภาคครับ ซึ่งคนนี้นะครับถูกได้รับขนานนามนะฮะว่าเป็นมังกรฮ่องกงอีกหนึ่งคนนะครับ สายสัมพันธ์สนิทกับฮ่องกงมากนะฮะคุณคีรีเนี่ยกาญจนภาคนะครับตระกูลกาญจนภาคจะถือหุ้นรวมกับบริษัท K2J Holding นะฮะนี่คือบริษัทเดียวกันนะครับ คือกลุ่มเดียวกันนะครับ รวมกว่า 40% เข้าไปแล้วนะฮะและนี่ก็คือบรรดาผู้บริหารของเขาครับคุณคีรีนะฮะถ้าเกิดว่าพูดถึงเขานะครับ ถือว่าเป็น ผู้ชายนะครับที่ดำเนินธุรกิจ BTS แล้วก็พยายามนะฮะคือ BTS เคยล้มครั้งหนึ่งนะฮะด้วยหนี้สินมหาศาลนะครับแต่เขาก็ใช้กลุ่มทุนฮ่องกงของเขาเนี่ยฮะมาพยายามช่วยพลิกฟื้นนะครับตอนนั้นเป็นบริษัทธนายงครับคนเรียกตียงตียงกันนะฮะก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น BTS ครับแล้วเขาก็สามารถที่จะพลิกฟื้นกลับมาได้แปลงหนี้เป็นทุนให้กับเจ้าหนี้นะครับจึงไม่แปลกครับที่จำนวนหุ้นของ BTS จะมีจำนวนมากมายมหาศาลและนั่นแหละครับถึงว่า BTS จะมี ผู้โดยสารเยอะมากขนาดไหนนะฮะแต่ด้วยจำนวนหุ้นที่มากทำให้วันนี้ราคาของ BTS นะครับยังไม่ถึง 1 บาทด้วยซ้ำครับคุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับก็ต้องยอมรับครับว่าล่าสุดเขามีการเก็บหุ้น ไปนะฮะคือซื้อหุ้นนะครับกว่า 6% ที่ราคาต้นทุนผมไปเช็คมา 0.74 บาทหรือว่า 74 สตางค์เนี่ยแหละครับ ก็ถือว่าเป็นการเดินแผนของมังกรฮ่องกงคนนี้นะครับซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าเขามองอย่างไรครับแต่ทีนี้เราก็มาดูภาพรวมของธุรกิจกันจริงๆนะครับว่า ธุรกิจของเขานะฮะหลายคนประเมินเลยนะครับว่าเนื้อเน้นๆของเขาเนี่ยคือธุรกิจขนส่งมวลชนเนี่ยมันดีจริงๆนะไม่เชื่อคุณผู้ชมก็ไปขึ้นรถไฟฟ้านะฮะโดยเฉพาะสถานีสยามคุณผู้ชมรอนานอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าธุรกิจรถไฟฟ้าของเขานะครับล่าสุดครับคุณผู้ชมครับมีจำนวนนะครับณเดือนกุมภาพันธ์นะครับจำนวนผู้โดยสารณเดือนกุมภาพันธ์นะครับถือว่า เยอะครับเพราะว่าค่าเฉลี่ยต่อวันเนี่ยอยู่ที่ 540,232 คนต่อเที่ยวนะครับว้าวถือว่าสูงนะฮะแล้วก็รวมทั้งหมดนะครับก็ถือว่า ต้องบอกเลยฮะว่าตรงนี้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพราะว่าจุดสูงสุดของ BTS จริงๆนะครับคุณผู้ชมต้องรู้อย่างนี้นะว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไม่ใช่เดือนที่มีจำนวนวัน 31 วันนะฮะจำนวนวันมีแค่ 29 วันเพราะฉะนั้นจำนวนนี้ถือว่าโอเคนะครับเขาทำไว้สถิติสูงสุดนะครับไว้ที่ 697,000 เที่ยวต่อคนต่อวันนะครับถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะสำหรับตัวของ BTS นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะตรงนี้เขาก็มองว่ามีการมองกันนะฮะว่าจะมียอดผู้โดยสารเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับลองไปดูต่อไปครับลองดูภาพต่อไปนะฮะก็จะเห็นได้นะครับว่า ridership trend เนี่ยหรือว่าการขึ้นรถขนส่งมวลชนนะฮะจะดีขึ้นมาอย่างนี้แหละฮะ5 ล้านเป็น 10 ล้านนี่คือเท่าไหร่ครับขึ้นมาตอนนี้นะฮะ15 ล้านกว่าคนแล้วนะครับนี่ฮะถือว่ายังมีแนวโน้มที่ขึ้นมาโดยตลอดครับคุณผู้ชมครับจะเห็นปี 09 นะฮะที่ลงไปเยอะหน่อยนะฮะอันนั้นก็คือเกิดเหตุที่ การเมืองของเรานะฮะทำให้ BTS ต้องปิดนะครับเอาไปดูภาพต่อไปเลยฮะ ภาพต่อไปนะครับจะเห็นนะครับว่าเมื่อเอามาเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างปี 2011-12 ภาพจะเป็นแบบนี้ครับไปต่อเลยครับ นี่นะฮะนี่คือสถิติระบบโดยสารกรุงเทพใน กรุงเทพปริมณฑลนะครับกรุงเทพมหานครนะฮะรถไฟฟ้านะครับเชิญฮะต่อเลยฮะ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมเพิ่มเติมตรงนี้ครับว่ารถไฟฟ้านะครับจะมีการสร้างเส้นทาง12 สายนะครับแน่นอนครับว่าจะมี ผลดีต่อ BTS นะครับซึ่งขณะนี้นะครับก็จะมีการเก็บตังค์นะฮะเห็นทางด้านกทมบอกว่าจะมีการเก็บตังค์สำหรับ สายอ่อนนุชแบริ่งด้วยนะครับตรงนี้ด้วยนะฮะทั้งหมดทั้งมวลครับก็เลยมีนักวิเคราะห์ประเมินกันนะครับนี่คือแค่ส่วนของรถไฟฟ้านะฮะ นักวิเคราะห์ประเมินกันครับว่าจะมีการเติบโตนะครับอย่างคุณคีรีบอกนะฮะว่าปีนี้จะเติบโตอย่างต่ำ 15% ครับลองไปดูธุรกิจที่มีมาจิ้นสูงของเขานะครับคือสื่อโฆษณาครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ก็เติบโตไม่แพ้ กันนะฮะเพราะว่าล่าสุดนะครับก็มีสื่อโฆษณามากมายนะครับที่ไปเติบโตนะครับก็เนี่ยฮะค่าใช้จ่ายสื่อโฆษณานะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ากราฟเทรนขึ้นนะครับผมไม่ลงลึกแล้วกันนะฮะเพราะว่าเวลามีจำกัดนะครับลองไปดูเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยเลยแล้วกันนะครับอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นข่าวดีครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผลการดำเนินงานอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยไม่ค่อยที่จะดีนะฮะในปี 2553/2554 นะครับแต่ประเด็นสำคัญคืออะไรครับคุณคีรีได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยตลาดมีการแข่งขันสูงสั่งชะลอแผนลงทุนคอนโดมิเนียมและก็แนวเส้นทางรถไฟฟ้าไว้ก่อนนะครับจากปัจจุบันมีการก่อสร้างอยู่2เส้นทางนะฮะคือแอฟแตกสุขุมวิทแล้วก็แอฟแตกพหลโยธินครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลครับนักวิเคราะห์ประเมินเลยนะครับนี่คือราคานะครับราคาตามระยะทางห่างนะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะยอดจองเป็นอย่างไรนะครับ อย่างทางด้านของเมย์แบงก์กิมเองนะครับเขาบอกว่าราคาหุ้นปัจจุบันนะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้อีกนะครับจากทิศทางนะครับกำไรปกตินะครับที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ 71.5% ครับเป็น 1,400 ล้านบาทนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มขบวนตู้โดยสารอีก 35 ตู้ในช่วงของไตรมาส 2 ปี 2555/2556 จะอยู่ที่ Q3 ครับ Q3 ในปีนี้ให้คุณผู้ชมฟังง่ายๆนะครับซึ่งตรงนี้ครับค่าโดยสารต่อเที่ยวนะครับมีโอกาสครับที่คุณคีรีบอกว่าจะมีการเพิ่มค่าโดยสารต่อเที่ยวนั่นหมายความว่าอย่างไรครับเป็นสัญญาณหรือเปล่าที่ทำให้เขาเริ่มเก็บหุ้นตัวของ BTS ขึ้นมาตรงนี้นะครับถือว่าเป็นประเด็นที่ยังต้องดูอย่างต่อเนื่องครับตรงนี้ครับ เอาง่ายๆเมย์แบงก์กิมเองนะครับบอกแนะนำครับราคาเป้าหมายนะครับของเขานะฮะเขาตั้งไว้ที่87 บาทนะครับแต่ว่าคนอื่นนะครับผมก็ไปดูคนอื่นให้ประมาณสัก9ขอโทษครับ90 สตางค์นะครับ เมย์แบงก์กิมเองเนี่ยให้87 สตางค์ครับ คนอื่นเนี่ยให้ประมาณสัก 90 กว่าสตางค์ครับคุณผู้ชมครับ เท่าที่ดูแล้วก็มีอย่างเช่นบัวหลวง DBS Vickers นะครับ ลองดู Key Data นิดหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะฮะที่เขาประเมินกันไว้ครับ Key Data นะครับก็คือ Summary Earning แหละที่เขา forecast กันไว้นะฮะว่าเป็นอย่างไรให้คุณผู้ชมดูนะครับปี 2011/2012 นะครับที่เขา forecast กันไว้นะฮะก็จะสิ้นสุดในไตรมาส สิ้นเดือนมีนาคมนะครับก็จะมีกำไรนะครับ 7,450 ล้านนะครับแล้วก็ EPS growth นะครับจะอยู่ที่ 501% เลยทีเดียวนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยก็ปี 2012 ครับก็จะอยู่ประมาณสัก 9,130 ล้านครับ EBITDA จะอยู่ที่ 4,000 กว่านะครับตรงนี้อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับว่า BTS ยังมีจุดอีกจุดหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของการที่รัฐบาลนะครับจะต้องชดเชยนะครับ ค่าก่อสร้างของ ฐานรากลงจอดและซ่อมบำรุงบริเวณสถานีหมอชิตนะฮะซึ่งตรงนี้ศาลสั่งไปแล้วนะครับอีกวงเงินนะฮะ 1,100 ล้านบาทนะครับที่ผ่านมาศาลสั่งตั้งนานแล้วแหละแต่รัฐบาลยังไม่ได้จ่ายนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวอีกหนึ่งข่าวของ BTS นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำให้ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณคีรีถึงเก็บหุ้นนี้ไว้นะครับแต่ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนทั้งหมดผมนำมาเสนอเท่านั้นไม่ได้เชียร์ซื้อไม่ได้เชียร์ขายแต่อย่างใดอยู่ที่วิจารณญาณการลงทุนของคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือช่วงลุยหุ้นเด่น